สวัสดีค่ะ ซอเองนะคะ วันนี้นั้น เข้าเรื่องเลย วันนี้นั้นมีเลิกยามงามดี เอ้ยเลิกงามยามดี เป็นเธอได้ไหมของพี่เติ้ลปล่อยแบบ official แล้ว เย่ทุกคนแล้วตอนนี้ค่ะ ก็ เราจะมาดู react กัน ก็ รอดู react ค่ะ คือโอ๊ยไม่อยากพูดอะไรคือมันตื่นเต้นด้วยแกแล้ววันนี้ครบรอบ7 เดือนด้วย ก็คือรู้เลยว่าปล่อยออกมาให้พวกฉันก็ขอบคุณนะคะ ที่ปล่อยออกมาแล้วก็ ไปดู react กันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลยอุ๊ยดีใจละดีละดาเออเขาเรียกดาดีละดาแล้วกระดีกระดามากเลยอะ <laughs> รู้เลยนะเนี่ย โอเคเริ่มแล้วนะหนึ่ง สอง สาม ไว้หล่อมาก ก็ตก อ้าว
ออกตามหาความหมายของคำว่ารัก อยู่
ทุกคนขอโทษยิ้มอย่างเดียวเลยรอบเนี้ยบอกตรงๆ
อยากจะรู้ความรักหน้าตาเป็นเช่น ไรไม่เข้าใจสักที
ว้าย
จนวันนั้นที่ฉันได้มาพบเธอคนนี้ เลยทำให้ฉันได้รู้ ว่ารักเป็นเช่นไร ตอนที่อยู่กับเธอ
ยิ้มหน่อยค่ะ
เหงาที่เคยมีกลับเลือนหายไป เพราะรักคำนี้ใช่ไหม
ว้ายเขิน
เธอ คนนี้ ที่ฉันจะรักหมดใจ และอยากจะขอดวงดาวนำทางฉันทีให้ต่อจากนี้ฉันมีแต่เธอคนดีเพราะฉันเองไม่เคยมีใครอย่างนี้ ขอแค่เป็นเธอได้ไหม
หนูอกหักมาแล้วลูก
จากคนนี้ที่ใจ
ว้ายผมลิขิตมันมาแล้ว
มันรอมา แสนนานปาฏิหาริย์นั้นพามาเจอสักทีให้ฉันได้พบเจอกับใครคนนี้อยากขอ ดวงดาวอีกที เป็นเธอได้ไหม ได้ไหม เหงาที่เคยมีกลับเลือนหายไป เพราะรักคำนี้ใช่ไหม และก็เป็นเธอ คนนี้ ที่ฉันคือรักทั้งใจ และอยากจะขอดวงดาวนำทางฉันทีให้ต่อจากนี้ฉันมีแต่เธอคนเดียว
ไปแล้ว
ฉันนั้นไม่เคยมีใครอย่างนี้ ขอแค่เป็นเธอได้ไหม เธอแค่นี้ที่
โอ้ยหล่อมาก
รอมาแสนนานปาฏิหาริย์นั้นมาให้เจอฉันทีให้ฉันได้ พบเจอกับ ใครคนนี้ อยากขอดวงดาวอีกที
เอาอยู่ข้างกันนะแก
เป็นเธอได้ไหม
หล่อมาก
เป็นเธอได้ไหม
ขอดูด้วยได้ไหม มึงกูฟินก็ฟินกูดีใจก็ดีใจ ไวเกิน มึงกูฟินมากแต่กูก็ดีใจด้วยกูจะร้องไห้ สวยค่ะ จะบ้า
และอยากจะขอดวงดาวนำทางฉันที
สไตล์ดูมันดิชิบหายเลยพูดตรงๆนะ ถ่ายกับทะเลเนี่ยแล้วขึ้นไปยืนร้องเพลงบนโขดหินเนี่ย ภูมิใจเนาะ This my melody for ต้นนะแก
ที่ใจมันรอมาแสนนานปาฏิหาริย์นั้นมาให้เจอฉันทีให้ฉันได้ พบเจอกับ ใครคน
เขินอะไรอ่ะ
ขอดวงดาวอีกทีเป็นเธอได้ไหม
ทุกคนมันดีมาก แต่ว่าขออนุญาตกลับไปดูตรงกันอีกแป๊บหนึ่ง พี่เติ้ลนั่งพิมพ์ว่าอะไรวะ
รอมาแสนนานปาฏิหาริย์นั้นพา
ชอบรอยยิ้มนี้นะ ฉันก็ชอบเหมือนกันหมายถึงฉันชอบพวกแก ทุกคน มันร้องไห้พอดีใจนะทุกคน7 เดือนอ่ะ มัน7 เดือนนะทุกคน ดีใจอ่ะได้ดูแล้ว เอาเป็นว่ามันดีค่ะไม่รู้รู้แค่ว่ามันดีแค่นั้นแหละ มันดี ไม่ไหวแล้วทุกคนไปดีกว่าบาย